หมู่สาม พร้อมแล้วหมู่สี่อ้าวพร้อมแล้วหมู่ห้าพร้อมหมู่ หมู่หกพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมหมู่สิบพร้อมแล้วกองเชียร์พร้อมหรือยัง ฟังเสียงนกหวีดนะครับหนึ่งสอง
เอาเริ่มเลยอย่าให้ลูกโป่งหล่นนะครับ
เอา ครับตอนนี้ เดาะไว้เดาะไว้เอาหัวก็ได้เอามือก็ได้
ดอกไว้เฮ้ย เฮ้ย
ไหนไหนใส่ก่อนกางเกง
อ่าหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว
เสื้อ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 กางเกงกางเกงเสื้อเสื้อกางเกง ใส่ได้แล้ว ใส่ได้หรือยัง อ้าว ใส่แล้ว
เจ้าหน้าที่ของเราดูด้วยเจ้าหน้าที่ประจำสนาม
โอ้โหลูกโป่งลอยไปไกลเลยทีเดียว ได้หรือยังวันนี้ใส่ได้หรือยัง ครับกรรมการดูยังครับ
ลบก็เป็นใจเป็นใจ
โอ้โหยังใส่กันไม่ได้เลยนะครับ วันนี้จะได้ใส่กางเกงไปตีกอล์ฟกันหรือเปล่า อย่าเตะอย่าเตะปากกันนะครับ โอเค จบการแข่งขันสนุกสนานกันเลยทีเดียว บางชุมชนใส่อยู่สี่แยกนะครับแต่กว่าจะใส่เสร็จ ไปถึง สหัสขันกันเลยทีเดียวกว่าจะใส่ได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกง เอาขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาหน่อยครับ